ครับวันนี้มีคุณลุงมาจากลพบุรี
อยาก
ออกจากบ้านมากี่โมงลุง
ครับ มาตี 4ครับ
ตี 4ทำไมถึงได้มาถึงสวนลุงล้านทั้งที่อยู่ลพบุรี
ผมดูใน Facebook ครับ
ดูใน Facebook
ว่าทางนี้มีวิชาความรู้ให้มีพันธุ์ให้ ก็เลยมา
ได้ยินข่าวว่าซื้อมาหลายสวนแล้ว
ครับ
เป็นไงครับ ซื้อออนไลน์
ถูกหลอกถูกหลอกมาเยอะครับสั่งออนไลน์ถูกหลอกมาเยอะก็เลย จะมาดู
สั่งพันธุ์อะไรครับ
สั่งพันธุ์
แดงอินเดีย
อะไรนะแดงอินเดีย
แดงอินเดียได้ตอป่ามาครับ
ได้ตอป่ามา อันนี้ก็เลยออกจากบ้านตั้งแต่
ตี 4 ครับ
ตี 4 เลยนะครับ ขับรถมาเนี่ยรถคันนี้มาจากลพบุรีนะครับเพื่อนๆมาถึงสวนลุงล้านแล้วก็ได้ชิมรสชาติเป็นไงครับคุณลุง
ครับหวานกรอบครับ
หวานกรอบ
ครับ
อร่อย
ก็เลยนี่ จัดไปนะครับแดงอินเดียน้ำผึ้งหยกขาว แล้วก็เกาหลังไว้ผสมเกสรนะครับ ก็ขอบคุณคุณลุงที่มาเยี่ยมสวนลุงล้านมากนะครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ